สวัสดีพี่น้อง วันนี้เราก็มาหน้าคือเก่าแหละครับ บ่ได้ไปไส วันนี้สิมาตอกเผือกครับ เฮ็ดเผือก มันครับเผือกเฮา ตอกเผือกดักปลาครับ น้ำมาพอได้ยามใส่ลอบ เฮ็ดลักครับ ปีนี้น้ำมาหลา แต่สิได้เฮ็ดทุกปีได้ใส่ได้ยามนะครับปลาตัวใหญ่ล่ะ ครับทางรอบ หาหลาย <laughs> ปลาก็ยังตัวใหญ่ครับมันตัวน้อยอยู่เขาตาฝนเขาก็มา ปลาเขาจะได้ออก แม่แพร่ลูก เขาก็ถือปุ๋ยกำลังเขียวครับ ประมาณเดือนหน้าก็ได้หว่านปุ๋ยหมาก ก็รอเก็บเกี่ยวเท่านั้นครับบ้านนี้ ตอนนี้เขาก็อยู่ในขั้นตอนของการเฮ็ดลักครับ นี่ครับลัก หน้าเฮาบ่ได้มีทางอีทางลีครับมันบ่มีลีมีหยัง มันเป็นทางทางนั้นกันแท้หยังก็ เฮ็ดเผียกเฮ็ดหยังเอาครับ ใส่เผียกใส่ลอบ พอได้ยาม ครับ แล้วเฮาก็เราแหลมเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปก็คือเอาไปตอกครับ สิใส่จุดละสองหลักนะครับ บางทีใส่ลอบ ครับ ครับตอนตอกอาจสิบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งนะครับเพราะว่าบ่มีคนถือโทรศัพท์ให้ครับ ตอกแล้วยังมาเบิ่งครับสิเป็นแบบใด เราก็ได้ตอกเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง รอถ้าใส่แต่ ฝาฝามาพิงใส่แล้วก็ตอกลงแล้วก็ เป็นอันสำเร็จครับ มีซ้ำนี่นะครับ มีน้ำมีฝนมาก็เอาลอบมาซุบ ถ้าแต่ยามอย่างเดียวครับปานนี้ ครับ